มงคล แม่ปล่อยไปกินหญ้า ไม่ไปกินหญ้านะ กลับมากินฟาง และ น่ะ และ นั่น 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 เดี๋ยวหักเลย เดี๋ยวเสาหัก มากับใครอะ มากับเตยกับตาลเหรอ ไม่ไปกินหญ้า ขึ้นมากินฟาง หืม เข้าใจเนาะ มากินอยู่ในร่มเนี่ย เข้าใจเนาะ ฉลาดจริงๆ เลยนะ ฮะ